เนื่องจากนะครับมีคนถามหาเข้ามากันในกลุ่มเนาะว่าเอ้ยรุจิอะเล่นอะเล่นยังไงคือผมต้องบอกก่อนว่า patch เนี้ย คือต้องให้เข้าใจเลยรุจิถ้าไม่มีโซออนเล่นไม่ได้ดังนั้นเนี่ยการเล่นรุจิมันมีเงื่อนไขและอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่า ไอ ดี ที่อย่าเปลี่ยนบ่อยอ่ะอืมเพราะถ้าเปลี่ยนบ่อยคุณจะเสียเปรียบแบบนี้อย่างเห็นได้ชัดเลยเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างเอาแบบรุจิที่ดีที่สุดเล่นนะตอนนี้ก่อนนะซึ่ง ไอ ดี ผมอ่ะมีไม่ครบทุกสูตรนะครับอันนี้เอาให้เข้าใจก่อนนะของผมไม่ครบทุกสูตรนะครับหวังว่าน่าจะ get นะโอเคมีอะไรบ้างอันดับแรกครับอาซับเนี่ยมันต้องเป็นโซออนอันนี้คือ base ต่ำสุด และถามว่าโซออนอ่ะหากใครสายฟรีปัญหาคืออย่างล็อตล่าสุดธนาบตะถ้าคุณไม่ได้สุ่มตัวนี้ไม่มีมันจะไม่มีทางได้เลยไม่มีทางเลยเออคือแบบมันมันไม่ได้จริงๆเพราะถ้าจะเล่นจริงมันก็เอาตรงนี้ลงมันทำไม่ได้เพราะรุจิมันต้องเอาไปเล่นไงใช่ป่ะเนี่ยมันเลยเป็นปัญหาผมเลยอยากให้เข้าใจว่าอันนี้คือ base ต่ำสุด ต้องโซออนเท่านั้นสอง คุณต้องเล่นรุจิเวลหนึ่งร้อยเท่านั้น อันนี้สองแล้วนะสองขยักแล้วนะแต่ขยักที่สามเนี่ยผมไม่มีโอเคขยักโซออนดียังไงเนื่องจากว่าคิสรุมันจะ เอ่อเพิ่ม damage และสร้างความเสียหายตีแรงขึ้นอ่ามันสามสิบใช่ไหมแต่ลบกับโซออนเพราะว่าท่าที่เสียหายมันก็จะเหลือเท่ากับสิบห้าอ่ะย้ำที่ตรงนี้ก่อนมันจะเหลือเท่ากับสิบห้าจากสามสิบจะเหลือสิบห้านะ get นะโอเคอันดับต่อมาอันเนี้ยที่ผมขาดเว้ยก็คือเหรียญครับซึ่งเหรียญเนี่ยอ่าตรงนี้เดี๋ยวผมขอไปที่สร้างนะและไปที่ในส่วนของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ อ่าโอเด้งแล้วกันอันนี้ กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์อ่าใช่ถูกเนี่ยคุณลองดูนะตรงเนี้ยอันนี้กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะมันได้อยู่ที่เจ็ดโอเคให้ทดที่เจ็ดพอจะได้ไม่งงนะครับเจ็ดนะครับและก็จะมีอีกส่วนหนึ่งคือ วัยเด็กครับ อีกเจ็ดเท่ากับสิบสี่เฮ้ยมันเยอะนะเว้ย เฮ้ยสิบสี่แล้วนะก็คือเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่า หากลบโซออนเนี่ยมันยังติดลบอีกสิบห้าใช่ไหมได้ตรงนี้ไปมันมันหนึ่งแล้วไงโอเคพอมันหนึ่งปุ๊บเนี่ย มันมีอีกมันมีอีกก็คือจะไปในส่วนของโรเจอร์อันเมื่อกี้นั่นแหละแต่ว่าเราจะมาในส่วนของเหรียญที่เราจะต้องใช้นะ หนึ่งแชงวัยเด็กอ่าสองก็คือบาร์กี้อ่าอันนี้คือบาร์กี้นะครับซึ่งเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยมันจะมีทั้งสองอันนี้เลยทั้งวัยเด็กทั้งกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์เลยจริงๆเนี่ยมันเจ็ดและบวกกับเท่าไหร่วะเจ็ดบวกสิบอ่ามันจะเท่ากับสิบเจ็ดเว้ยแล้วก็เหรียญโอเด้งอ่าโอเด้งอีกหนึ่งเหรียญโอเด้งวิ่งนะ เนี่ยเมื่อเลื่อนมากกว่าเจ็ดสิบมันจะได้อีกห้าเท่ากับว่ายี่สิบสองครับและทีนี้เราไปนับกับโซออนมันจะรวมเท่ากับสามสิบเจ็ดโดยทันทีโอเคอ่าพอมันสามสิบเจ็ดเนี่ย รุจิเวลาตีกับอ่าคิสรุมันเลยค่อนข้างที่จะถึกมากกว่าเดิมแบบเยอะมากๆอันเนี้ยเลยสำคัญดังนั้นเนี่ยไอเนี้ยก็สำคัญเหมือนกันแต่มันจะรวมกับโซออนด้วยแต่ผมเลยบอกว่า base พื้นฐานที่สุดก็คือโซออนถ้าคุณมี ไอ ดี คุณก็จะเล่นได้ดีแบบถ้าครบสามองค์ประกอบนี้นะคุณจะเล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นหรือเป็นอย่างในส่วนของตัวละครโรเจอร์ถ้าคุณใส่เซตนี้ก็ดีขึ้นเหมือนกันอ่ะโอเคตอบอีกหนึ่งอย่าง แล้วถ้าไม่มีอ่ะอืมปัญหามันคือตรงนี้สามไคโด รับจบทุกอย่าง <laughs> คือมันไม่มีทางเลือกแล้วไงเพราะว่าไคโดโร่อ่ะมันมีปัญหาคือมันต้องธงตัวเองแต่ตอนไปบวกอ่ะมันไม่ธงตัวเองมันธงศัตรูดังนั้นอันนี้แทบจะไม่นับเลยแล้วก็อดีตโจรสลัดเนี่ย เมื่อไม่มีพวกอยู่ในเขตสมบัติที่ตัวเองอยู่อันนี้มันได้แต่มันแค่สิบ ซึ่งมันจะสู้กับเหรียญอันเมื่อกี้ไม่ได้มันคนละเรื่องเลยครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมีอีกหนึ่งอย่างเผื่อมีคนถามเฮ้ยแล้วอย่างเงี้ยออฟใส่อะไรดีคือเมื่อกี้ที่คุยอ่ะคือเซตเหรียญใช่ไหมถ้าอันนั้นน่ะคือดีส่วนออฟเอากันตรงๆเนื่องจากคิซารุอ่ะมันนิ่มอยู่แล้วสิ่งที่เอ่อรุจิต้องใส่อันนี้แบบไม่ได้โกหกแต่ทำแล้วมันจะไม่คุ้มไงผมคือมันมาให้แลกแต่ผมก็ไม่ได้แลกเพราะว่าผมมองว่ามันไม่คุ้มส่วนตัวผมนะมันทำโยกไม่ได้ปัญหาน่ะแล้วไม่รู้ว่ามันจะได้นานไหมก็เลยเลยไม่ได้แลกมานะครับโอเคใส่เลือดกับเกาะไม่ต้องใส่โจมตีเลยเพราะเนื่องจากว่าไม่มีโจมตี แม้ว่าจะเป็นรุจิแบบกากๆไม่ใส่ attack เลยก็ตีคิซารุเข้าครับ เข้าแน่ๆแต่วงเล็บร่างตื่นนะ อันเนี้ยเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า def มันก็น้อยอยู่แล้วและแม่งตีลบ def ด้วยเห็นไหมแถมความเสียหายได้รับลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลื่อนมากกว่า เจ็ดสิบ เมื่อกี้ผมเลยคำนวณให้ฟังไงว่ามัน สามสิบเจ็ด บวกอีก ห้าสิบ เท่ากับ แปดสิบเจ็ด แล้วทีเนี้ยไอคิซารุมันตีเราอะสามสิบ มันจะเบ็ดเสร็จเลยอะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มันเลยทำให้รุจิถึกโคตรๆครับสำหรับในการเล่นคิซารุนะดังนั้นเนี่ยถ้ามีครบองค์ประกอบตามเนี้ยแพทเนี้ยคุณเล่นได้เลยและคุณสามารถบวกกับคิซารุได้ด้วยนะครับอ่ะแต่ในวงเล็บนะไม่ใช่คิซารุที่ เก็บ stack โจมตีเต็มแล้วนะครับเพราะถ้าเต็มแล้วอ่ะบอกเลยว่ายากยากมาก เล่นกับแม่งแทบไม่ได้อ่ะพูดอย่างเงี้ยชัดป่ะคือถ้ามันเต็มแล้วอ่ะนะจบทุกกรณีครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันเนาะสักเกมนึงแต่ว่าไอเหรียญที่ผมใช้อ่ะผมไม่ได้ใส่สามไคโดด้วยนะดังนั้นถามว่าเสียเปรียบไหมใช่ แต่ทีเนี้ยมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันตรงที่ไอเนี้ยมันเพิ่มความเสียหาย เห็นไหมก็คือแบบกูเน้นค่าเลยอ่ะเนื่องจากว่าผมทำอันนี้เป็นเหรียญโยกไงดังนั้นน่ะก็เลยแบบอ่ะเน้นโยกไปแล้วกันแต่ถามว่าตีแรงกว่าเดิมใช่ใช่เลยคือตีดอกนึงแบบ สามสี่ พันอ่ะต่อดอกอะนะดังนั้นคิซารุก็ค่อนข้างที่จะเจ็บอยู่เหมือนกันเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเล่นเป็นตัวนี้เป็นหลักนะดังนั้นอีกตัวสามดาวจะไม่ได้ใส่เหรียญอะไรนะครับส่วนนี้เป็นโซออนสี่แท็กประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคงั้นเข้าเกมเล่นให้ดูสักแป๊บหนึ่ง ก่อนเข้าเกมนะครับเอาให้ดูเนาะเจอคิซารุเรียบอ่า เอาให้ดูแล้วกันว่าจะไหวไม่ไหวนะครับก็คือหลักๆจะต้องเปลี่ยนเป็นสายหมัดและเล่นนะครับเพราะถ้าเปลี่ยนเป็นสายวิ่งก็คือแนวหลอยแต่ทีนี้ให้เข้าใจก่อนว่ายังไงเราก็เป็นวิ่งดังนั้นหน้าที่ดีที่สุดก็คือดึงธงนะครับยังไงก็ยังเป็นสายวิ่งอยู่ดีนะอ่าอันนี้ย้ำที่ตรงนี้ก่อน รุจิคือวิ่งไม่ใช่หมายความว่าคุณจะเปลี่ยนเป็นหมัดและบู๊ตลอดแต่เมื่อกี้ไอเซตที่บอกอ่ะคือว่ามันจะทำให้เอ่อถึกมากยิ่งขึ้นยืนได้นานมากยิ่งขึ้นในแนวนี้ครับอ่าโอเคงั้นไป อ่ะฮะ เจอใครวะ คิไหม โอ้โห เจอแชงด้วย เจอแชงก็ต้องเอาอ่ะ โอ้โห แม่งมาหมดเลยชิบหายละ skill โอเค กูไปละ เออ ยังไม่ได้เลิกเลยกูตายแล้ว <laughs> เปลี่ยนไม่ทัน เดี๋ยวมีคนงงทำไมผมไม่ skill หนึ่ง คือไม่นึกว่าแชงมันจะมา ตรงๆเลย ผมกะเอาไว้เก็บเพื่อหนี เออ เล่นพลาดเองแหละ เอาจบแค่นั้นแหละง่ายๆ อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แต่ธงเราได้สามเนาะ ธงนู้นโดนไหม อ่า โดนครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเล่นกับคิให้ดูแล้วกันเนาะ เห็นนะ ตีดอกหนึ่งหกพันเนี้ย โอเค แม่งเอ้ย แน่นเอ้ย โอเค โอ้ย มันก็ลำบากอย่างที่เห็นนี่แหละ รถ โอเควึบ อ่า เด้งเลือดหน่อยนิดนึง จริงๆตีธรรมดาก็พอนะครับ ไม่ ไม่ต้องไป skill อะไรมาก วับ โดนใครบ้างไหมนะ โอเค ดึงธง โดน skill ไหม โอเค ทันอยู่ แล้วกูก็โดนโดดละ เด้งเลือดหน่อยนิดนึง หลบ ปึ๊บ โอเค ตีหนึ่งที่ ชิบหาย ตายอีกแล้ว ตามนี้ ตามนี้เลย เออ แต่บอกแล้วนะว่าถ้าใส่โซออน มันจะถึกกว่าแบบ โอ้โห ชัดอะ ชัดเลยอะ เออ พูดงี้ดีกว่า แบบชัดแม่งโคตรชัดเลยอะ แต่นั่นแหละ เหรียญผมไม่ได้แลกไง ตามหน้างานไป ก็คือ ตอนนี้เล่นได้ไหมอ๋อ มันก็ถ้าเทียบไปสายวิ่งแนวค่า มันก็ไม่มีใครนอกจากรุจิแล้วนะ ณ ปัจจุบันนะ ไม่มีแล้ว เอ่อ เดี๋ยวไปเติมธงดีด็อกดีกว่า ต้องเติมป่าวะ ใครอะ ใครอะ เห็นป่ะ ตีดอกหนึ่งห้าพัน ผมบอกแล้ว ไม่ต้องยุ่งก็ได้มั้ง เซเฟอร์อะ ไม่ต้องไปช่วยหรอก โอเค ดึงธง ไม่น่าเจอใครนะ ดึงธง ดึงธง กราฟ มึงตีเขาก่อนสิกราฟ กราฟเอ้ย <laughs> ยุคนี้แล้วพี่ยังไม่ตีอีกอะเนี่ย เหมือนผมไม่ค่อยได้ช่วยอะ โชคดีที่มีเซเฟอร์นี่แหละ มันเลยช่วยได้ วึบ โอเค หนึ่ง สอง สาม น่ะ เรียบร้อย ไป ก็อยากจะเอาธงนะ แต่เซเฟอร์มันกันแล้วอะ ไม่ต้องยุ่งก็ได้ หลบ โอเค วึบ นั่นไง กูแพ้อีกแล้ว <laughs> เจอแม่แปดสิบตบอะ เอาดิ เป็นไงล่ะ อ่ะ โอเค เลยให้ดูเป็นประมาณนี้ดีกว่า ก็เป็นเสร็จเนี่ย ถามว่ารุจิอะ มันก็ ถามว่ายังไงนะมัน meta ขนาดนั้นไหมเนี่ยส่วนตัวผมก็มองว่าไม่หรอกแต่ถามว่าไอ้ณตอนเนี้ยปัจจุบันน่ะเรามีสายวิ่งตัวไหนที่ฆ่าได้บ้างอืมปัจจุบันน่ะมันไม่มีถูกป่ะสายวิ่งแนวฆ่าปัจจุบันคือเราไม่มีเลยนะเว้ยหายเลยอ่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะมันคือแชงค์แต่พอแชงค์หายอ่ะรอบเนี้ยมันเลยมีแต่วิ่งแบบแนวดึงธงหมดเลยแล้วที่เหลือก็กันกันตามหน้างานไงเออดังนั้นเนี่ยผมเลยอยากให้เข้าใจว่าไอ้คลิปเนี้ยที่แนะนำอ่ะส่วนใหญ่มันเล่นยังไม่สุดขนาดนั้นหรอกผมบอกแล้วคือมันต้องมีสามปัจจัยไอ้ปัจจัยหลังสุดอะโคตรสำคัญเลยสำคัญกว่าโซออนอีกเพราะว่ามันกัน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยแหละเออพอมันบวกเข้าไปอ่ะมันเลยทำให้คิสรุตีโคตรเบาเลยเดี๋ยวมีคนงงว่าเฮ้ย damage มันจะขนาดไหนวะคือก่อนหน้านี้ผมลงไปแล้วสำหรับ คลิปอูซอปอ่าคือ damage มันจะพอๆกับอูซอปเลยเว้ยที่โดนอ่ะแบบหลักร้อยเลยอ่ะอ่าแต่ที่เหลือมันต่างกันตรงที่ว่าเราไม่มีเด้งเลือดตอนโดนโจมตีแต่เราตีเขาอ่ะเลือดเราเด้ง มันต่างกันแค่นั้นเลยเออแต่ damage มันก็จะโดนประมาณนั้นแหละครับอืมห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมันอ่ะเออมันมันจะถึงอย่างนั้นเลยที่เหลือก็ลองลองดูแล้วกันสำหรับ ไอ ดี ใครถ้ามีเหรียญอย่างนี้ผมก็จะบอกว่าคุณจะเล่นรุจิเป็น main ณปัจจุบันน่ะคุณเล่นได้เลยแต่ที่เหลือก็อาจจะต้องลุ้นอีกทีด้วยนะว่า เอ่อเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดเนาะพูดไม่ครบขออภัยเดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหา คือเหรียญของคิสรุคุณต้องดูด้วยว่าอีกฝ่ายอ่ะใส่พวกแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมอ่ะถ้าใส่ก็ไม่ไหวอันนี้ตอบตอบตามลองก่อนเมื่อกี้เราพูดในกรณีที่เราใส่นู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่เรายังไม่ได้คุยถึงแล้วถ้าคิสรุมันใส่อ่ะ ก็ไม่ไหวนะอ่าถือว่าผมบอกก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าบอกไม่ครบนะครับก็คือเช่นคิสรุอาจจะใส่เป็นแบบสามไคโดอย่างนี้ แต่ว่าอีกอันนึงอ่ะเปลี่ยนเนี่ยตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็นไคโดอีเวนต์อ่าต้องบอกด้วยเดี๋ยวหาว่าไม่ครบเป็นเหรียญนี้ใช่ไหมส่วนเหรียญเนี่ยแม่งใส่อย่างเงี้ยโจมตีสี่ สี่ช่องอ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่ะแล้วที่เหลือเนี่ยแม่งไปใส่อาจจะแบบใส่ท่าที่ได้เปรียบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมกองทัพเรืออีกห้าอย่างเงี้ย รวมกันยี่สิบห้า ก็เดี้ยงด้วยเอออันนี้บอกก่อนนะมันไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เดี้ยงขนาดนั้นนะแต่ ไอ ดี แบบเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็น ไอ ดี full หนึ่ง สอง ไอ ดี ที่ ก็คือ ไอ ดี full นั่นแหละ <laughs> เออนั่นแหละก็คือถ้าเจอ full คุณก็ไม่รอดนะครับเพราะยังไง meta นี้เป็นของคิสรุครับโอเคก็จบเป็นประมาณนี้แล้วกันหวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปเด้อ